สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำโรตีกรอบ สูตรนี้ทำง่ายนวดแป้งไม่นาน ทำตามได้ง่าย จะทำกินทำขายหรือต้นทุนต่ำก็ทำได้นะ เริ่มไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเตรียมน้ำเปล่า หลังจากนั้นเทเนยละลายลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว สุดท้ายเกลือ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ และจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยนะ พอคนมาจนน้ำตาลทรายละลายตัวดีแล้วก็พักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน ต่อมามาเตรียมในส่วนของตัวแป้งกันค่ะ เทแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป จะใช้ตาไหนก็ได้นะตามสะดวกเลย ให้เทเนยและน้ำตาลที่เราผสมกันเอาไว้ลงไปตามในคลิปเลยนะ แล้วก็ให้ใช้ไม้พายคนไปจนกว่าเนื้อแป้งจะคนต่อไม่ได้ หรือขั้นตอนนี้ใครจะใช้มือนวดเลยก็ได้นะ คนมาจนแป้งได้เนื้อแบบนี้แล้วก็สามารถใช้มือนวดต่อได้เลยค่ะ แล้วให้นวดไปจนกว่าเนื้อแป้งจะเนียนเข้ากันดี ถ้าใครมีเครื่องนวดแป้งก็สามารถนำแป้งไปลงในเครื่องนวดแป้งได้เลยนะ เวลาในการนวดส่วนตัวนวด 15 นาทีค่ะ ลักษณะแป้งที่นวดได้ที่ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วให้คลึงแป้งเป็นรูปวงกลมไว้ ทามาการีนหรือเนยบางๆตรงภาชนะ แล้วนำแป้งที่เรานวดไว้เมื่อสักครู่มาวางลงไปค่ะ เตรียมพักแป้ง จะใช้แรปไว้แบบตามในคลิปหรือใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะ ตามสะดวกที่มีเลยค่ะ พักไว้ 25 นาทีแล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ พักแป้งครบ 25 นาทีแล้วก็นำแรปออกมาค่ะ แล้วนวดแป้งอีก 5 นาที หลังจากที่เราพักแป้งครบ 25 นาที แป้งก็จะมีความติดมือน้อยลง และนวดได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ให้เราสลับกับการนวดและการตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ ครบ 5 นาทีค่ะ นวดครบ 5 นาทีก็ให้เราคลึงแป้งเป็นรูปวงกลมตามในคลิปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทาเนยบางๆลงในภาชนะ แล้วนำแป้งลงไปพักไว้ เวลาในการพักเราพักแค่ 15 นาทีค่ะ พักครบ 15 นาทีให้นวดแป้งเหมือนเดิมเลยค่ะ นวด 5 นาที แล้วพักครั้งที่ 2 ก็พักไว้ 15 นาทีเหมือนเดิมเลยนะ พักครบ 15 นาทีก็ให้นวดไล่แป้ง 5 นาทีเหมือนเดิมเลยนะ ทำแบบนี้วนไปจนกว่าจะครบ 4 รอบค่ะ พอเราพักแป้งมาครบ 4 รอบ แป้งก็จะมีความนุ่มและเนียนมากขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งพักแป้งไว้นาน แป้งยิ่งจะมีความเนียนและนุ่มมากขึ้น ขั้นตอนต่อมาเตรียมตลับ แล้วนำเนยมาทาลงบนตลับบางๆแบบนี้เลยนะ หลังจากที่เราทาเนยลงบนตลับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำแป้งที่นวดมาแบ่งให้เป็นชิ้นวงกลม ส่วนขนาดของชิ้นก็สามารถแบ่งได้ตามความชอบเลยนะ คลึงแป้งให้เป็นรูปวงกลม ให้หน้ามันเนียนแล้วจับกลีบด้านล่างให้แน่น ทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ แล้วทาเนยลงบนหน้าแป้งบางๆ ทำแบบนี้จนกว่าแป้งจะหมดเลยนะ แบ่งแป้งครบทุกชิ้นแล้วก็นำเนยมาทาบางๆบนแป้งอีกรอบค่ะ แล้วปิดฝาพักแป้งไว้ 20 นาที ค่อยนำแป้งมาทอดค่ะ ใครกินไม่หมดก็สามารถปิดฝาพักเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วค่อยนำมาทอดอีกครั้งได้ค่ะ สูตรนี้พักไว้ได้นาน ขั้นตอนนี้ยิ่งเราพักแป้งไว้นาน แป้งก็จะมีความนุ่มและเนียนมากขึ้นค่ะ พักแป้งครบ 20 นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำที่รีดสำหรับรีดแป้งมา จะใช้เป็นขวดหรืออะไรก็ได้นะที่สามารถรีดแป้งได้ตามที่เราสะดวกเลย แล้วให้นำแป้งโรตีมาวางไว้บนถาด กดเล็กน้อยพอให้โรตีเป็นแผ่น แล้วหลังจากนั้นก็นำไม้รีดที่เตรียมไว้มารีดให้แผ่นใหญ่ขนาดตามต้องการเลยค่ะ หรือขั้นตอนนี้ใครจะใช้วิธีการหยิบโรตีขึ้นมา แล้วตีให้เป็นแผ่นบางๆก็ได้นะ ตามความสะดวกที่เราสามารถทำได้เลยค่ะ พอรีดแผ่นโรตีได้แบบนี้แล้วก็นำเนยมาทาลงบนแป้งบางๆค่ะ พอเรารีดแผ่นโรตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักในส่วนนั้นเอาไว้ก่อน มาตั้งกระทะรอไปจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ แล้วนำแผ่นโรตีมาทอด ใช้ไฟอ่อนในการทอดอย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะโรตีอาจจะไหม้ก่อนสุกได้ รอไปจนกว่าแป้งจะมีความเหลืองขึ้นมาให้เราเห็นแบบในคลิปแล้วค่อยพลิกด้านกลับค่ะ พอทอดโรตีได้สุกประมาณนี้แล้วก็ให้พับโรตีได้เลยค่ะ ส่วนใครจะใส่ไข่หรือม้วนโรตีแบบไหนก็ตามความต้องการเลยนะ พอโรตีสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักทิ้งไว้ให้เย็นตัว แล้วทำแผ่นอื่นๆต่อไปจนกว่าแป้งจะหมดเลยนะ ให้ทำเหมือนแผ่นแรกเลยค่ะ ทอดโรตีเสร็จแล้วก็โรยด้วยนมข้นหวานค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะ ทำแบบนี้ไปในทุกๆแผ่นเลยค่ะ หน้าตาของโรตีที่เสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แป้งกรอบหวานหอมอร่อยพอดี สูตรนี้จะทำขายก็ได้นะ ต้นทุนต่ำทำตามได้ง่าย ก็จะได้แป้งโรตีที่กรอบอร่อยมารับประทานแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มาแจกสูตรดีๆเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ